สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรรักษาฝ้าแบบง่ายๆแล้วก็เห็นผลด้วยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะสำหรับสูตรในการรักษาฝ้าในสูตรนี้เราก็จะใช้กระเทียมค่ะสำหรับกระเทียมเขาก็มีฤทธิ์ในการรักษาฝ้าค่ะ แล้วก็ช่วยป้องกันแสงแดดด้วยค่ะ ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น จึงทำให้ผิวของเราดีขึ้นค่ะ และก็ทำให้ฝ้าจางลงด้วย และเขาก็ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ก็ให้เรานำเอาไปปั่นหรือว่านำไปบดหรือว่าตำให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากที่เราปั่นหรือว่าบดหรือว่าตำกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ผสมน้ำนิดนึงก็ได้นะคะ ต้องให้เขาออกเป็นน้ำออกมาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้กลีเซอรีนค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใช้เป็น baby oil หรือใช้เป็นน้ำมันมะกอก หรือใช้เป็นวิตามินอีแทนก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ กลีเซอรีนเราก็จะใช้ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ให้เราเติมเจลว่านหางจระเข้ลงไปด้วยค่ะ หรือถ้าใครที่มีว่านหางจระเข้สดก็ยิ่งดีมากเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีทั้งสองอย่างก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายอาทิตย์เลยนะคะสำหรับขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราใช้สูตรนี้ก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ให้ทาบางๆบริเวณที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแพ้หรือว่าเกิดอาการแสบหรือว่าแดงได้ค่ะ ก็ให้เราใช้สำลีค่ะ จุ่มลงไปในส่วนผสม หรือใครที่ไม่มีสำลีก็ใช้นิ้วใช้มือนี่แหละค่ะ จุ่มในส่วนผสมแล้วก็ทาบริเวณฝ้ากระจุดด่างดำของเราได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้ก็สามารถที่จะทาได้ทุกคืนค่ะสำหรับใครที่ใช้แล้วฝ้าจางลงก็ให้ทาอาทิตย์ละสองครั้งก็ได้นะคะ จากนั้นก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ตื่นเช้ามาค่อยล้างหน้าครั้งเดียวเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ มีหลายคนมากเลยค่ะที่ทำในสูตรนี้แล้วเห็นผลแล้วก็นำเอามาแชร์ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลใน Google ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ